จะมาแอ๊บแบ๊วทำไมอ่ะ
ถือซะว่าสงสารมันละกัน
ฉันอะกินข้าวไม่ลงละ
เดี๋ยวหลิวก็ได้ยินหรอก
ฉันก็เป็นแบบนี้ตั้งนานแล้วนี่
ทำให้ฉันเห็นสันดานคน
แกมีสิทธิ์อะไรมาด่าฉันฮะ นี่ทุกคนอิ่มกันแล้วใช่ปะ
อาหารเหลือเยอะเลยอ่ะฉันขอกินต่อแล้วกันเสียดาย
อืมงั้นเดี๋ยวฉันเนี่ยเช็คบิลรอนะ น้องคะเช็คบิลค่ะ
ทั้งหมด สองพัน บาทครับ จะจ่ายเป็นเงินสดหรือว่าสแกนดีครับ
อ๋อ จ่ายเงินสดก็ได้ค่ะรอสักครู่นะคะ คือ
นี่หลิวไม่มีก็บอกไม่มีสิจะมาแอ๊บแบ๊วทำไมอ่ะแต่งตัวก็ดีแต่ไม่มีเงินเนี่ยนะ ไม่รู้ว่าจะมาทานข้าวด้วยทำไม น้องเดี๋ยวพี่จ่ายเองแล้วกันโอนจ่ายนะ โอ๊ยตายแล้วอ่ะพอดีว่าแบตมือถือของฉันหมดน่ะต้องขอโทษเพื่อนๆด้วยนะแล้วฉันก็ไม่ได้พกเงินสดมาด้วยอ่ะ
เอาเป็นว่าเดี๋ยวฉันจ่ายเองแล้วกัน สแกนจ่ายครับ
นี่ครับ
จ่ายแล้วนะครับ
เอ่อทุกคนเดี๋ยวฉันขอตัวรับสายก่อนนะ
นี่พร้อมไม่รู้ว่าแกเนี่ยจะชวนหลิวมาทานข้าวด้วยทำไมอ่ะดูสิรายนั้นน่ะชิ่งกินฟรีตลอดแต่งตัวก็ดีแต่ไม่มีเงิน
เอาน่าถือซะว่าสงสารมันละกัน บ้านมันเนี่ยก็ปลูกแต่ผักแล้วก็เลี้ยงหมู คงไม่เคยกินอะไรดีๆแบบนี้หรอก
งั้นต่อไปเนี่ยก็ไม่ต้องชวนมันมาแล้วนะเหม็นกลิ่นสาบกลิ่นควายบ้านมันหมดฉันอะกินข้าวไม่ลงละ
ดาพูดอะไรอ่ะเดี๋ยวหลิวก็ได้ยินหรอก
<laughs> ได้ยินก็ได้ยินสิเพราะว่าฉันเนี่ย no สน no care อยู่แล้วจ้า โอ๊ยพร้อมแก้วแคบหมูเนี่ยไม่ได้สิปากฉันทำไมอ่ะ
เอออ๋อคือว่ามันอร่อยดีอ่ะฉันก็เลยอยากให้เธอชิม
ไม่ต้องฉันกินเองได้ เฮ้ย
อ๋อใช่ เดี๋ยววันนี้จะมีคนมาซื้อหมูที่ฟาร์มนะ อย่าลืมเก็บเงินที่เขาด้วยล่ะหนึ่งล้านบาท เธอเอาเงินสองแสนบาทอะมาให้ฉันที่ร้านอาหารด้วยนะ
นี่ตั้งแต่เราจบไปเนี่ยพวกเราไม่ได้เจอกันนานเลยเนาะ
ใช่ ฉันเองอะวันๆก็ทำแต่ไร่ทำแต่สวน นานๆจะได้แต่งตัวแบบนี้ออกมาข้างนอกทีอะ
เออนี่ฉันไปเที่ยวมาก็เลยซื้อแตงโมออร์แกนิกมาฝากอร่อยมากเลยนะชิมดูสิ เออหลิวเธอก็ลองชิมดู
ขอบใจนะ หืมแตงโมของเธอเนี่ยหวานฉ่ำมากๆเลยนะ
ใช่ไหมเออฉันมีอีกลูกเธอเอาไปสิ
เออเอามาให้ฉันดีกว่านะคนอย่างหลิวเนี่ยคงกินของมีประโยชน์แบบนี้ไม่เป็นหรอก นี่หลิวชีวิตคนในเมืองเนี่ยตื่นเช้ามาก็มานั่งทานกาแฟแล้วก็กินขนมปังส่วนชีวิตของเธอเนี่ยตื่นเช้ามาก็อยู่แต่ไร่แต่สวนเลี้ยงแต่หมูเลี้ยงแต่หมาอยู่บนดอยเธอคงกินของแพงๆแบบนี้ไม่เป็นหรอกนะ
ดาเราไม่เจอกันนานไม่คิดเลยนะ ว่าฝีปากของเธอ จะเปลี่ยนไปได้ขนาดนี้
แน่นอนสิฉันก็เป็นแบบนี้ตั้งนานแล้วนี่ฉันเนี่ยเป็นคนพูดตรงๆไม่ชอบอ้อมค้อมเสียเวลา
เย้
ใจหายเหมือนกันนะในที่สุดเราก็เรียนจบกันแล้วว่าต่อไปก็ต้องแยกย้ายกันไปตามหาความฝันของตัวเอง
ใช่แต่ไม่รู้นะว่าเพื่อนหรือคนรอบข้างของเราที่เราจะเจอ จะใจดีแบบนี้อยู่ไหม
นี่พวกเธอสองคนเลิกดึงดราม่าได้ละเดี๋ยวนี้มือถือใครๆก็มีไลน์กันหมดแล้วนี่ไม่ว่าจะโทรหรือว่านัดเจอกันเนี่ยก็ง่ายมากแล้ว
ฉันขอถามหน่อยสิถ้าวันหนึ่งฉันยังคงทำไร่ทำสวนแต่ว่าเธอสองคนน่ะได้ดีกันหมด พวกเธอยังคบฉันอยู่ไหม
นี่หลิวทำไมพูดจาแบบนี้ล่ะเราเป็นเพื่อนกันมาตั้งกี่ปีลำบากด้วยกันมาเท่าไหร่เพื่อนย่อมไม่ทิ้งกันเธอเข้าใจไหม
ใช่ใช่ใช่เพื่อนน่ะต้องช่วยเหลือเพื่อนเพราะว่าเราเนี่ยไม่ทิ้งกันแน่นอน
งั้นเราเอาช็อคมินิเนี่ยเป็นพยานว่าเราสามคนเนี่ยจะไม่ดูถูกและหักหลังกัน
ดีดีดีเพราะว่าเราเนี่ยจะเป็นเพื่อนกันตลอดไป
งั้นทุกคนน่ะจำคำพูดของตัวเองให้ดีล่ะ
มา เราจะเป็นเพื่อนกันตลอดไป
เราจะเป็นเพื่อนกันตลอดไป เย้
ขอโทษนะครับ ไม่ทราบว่าคนไหนชื่อหลิวเหรอครับ
ฉันเองค่ะ
นี่ครับ มีคนฝากเงินมาให้
โห นี่มันเงินค่าอะไรอ่ะ
เงินค่าขายหมูจากบนดอยของฉันนะ
แล้วที่บ้านเธอเลี้ยงหมูพันธุ์อะไรเหรอ
อ๋อหมูดำสายพันธุ์ญี่ปุ่นที่ราคาที่แพงที่สุด
ฮะสายพันธุ์ญี่ปุ่นฮะฉันไม่เชื่อเธอหรอกคนบ้านนอกแบบเธอนี่นะจะเลี้ยงหมูสายพันธุ์ญี่ปุ่นอ่ะ
เอาล่ะเรื่องหมูของฉันเนี่ยเอาไว้ก่อนเถอะค่าอาหารพวกนี้จะหารกันยังไงดี
เออฉันก็บอกไปแล้วนะว่าฉันไม่ได้พกเงินสดมาเดี๋ยวฉันค่อยจ่ายทีหลังแล้วกัน
จริงๆแล้วอ่ะอาหารมื้อเนี้ยฉันจะเลี้ยงพวกเธอทุกคนนั่นแหละ แต่ว่าฉันลืมพกเงินสดมา แต่ก็ดีเหมือนกันนะ ที่เกิดเหตุการณ์แบบนั้นขึ้นทำให้ฉันเห็นนิสัย และสันดานของคน ไม่คิดเลยนะ ว่าเธอสัญญาเป็นดิบดีแต่สุดท้ายเธอจะเปลี่ยนไปได้ขนาดนี้
นี่แกด่าฉันงั้นเหรอแกมีสิทธิ์อะไรมาด่าฉันฮะ
ฉันไม่ได้ด่าฉันแค่เล่าให้ฟังเมื่อก่อนน่ะเธอสัญญาเป็นอย่างดี แต่สุดท้าย มากลืนน้ำลายตัวเองเนี่ยนะ
ใช่ ฉันเนี่ยเลือกคบเพื่อนที่มีรสนิยมเท่ากันก็เท่านั้นแหละ ส่วนเพื่อนบ้านนอกแบบเธอเนี่ยจะคบแล้วมีประโยชน์อะไรฮะ วันๆกินหมูกินหมา
นี่พวกเธอสองคนลดเสียงลงหน่อยได้ไหมโต๊ะข้างๆอ่ะเขามองกันหมดละ
เฮ้ย
ขอโทษนะครับลูกค้า คือทางร้านเรามีโปรโมชั่นพิเศษ ทานครบ สองพัน บาท มีแจกช็อคมิ้นท์ฟรี ลูกค้าจะรับเลยไหมครับ
ไม่ค่ะ
นี่หลิวของฟรีอะแกก็รับไปสิ
คุณรู้ไหมคะ เมนูช็อกมิ้นเนี่ย มันทำให้นิสัยและสันดานของคนเปลี่ยนไป แก้วเนี้ย ราคา กี่บาทคะ
แก้วละหนึ่งร้อยบาทครับ
งั้นดีเลยค่ะ ฉันขอซื้อเมนูเนี้ยทิ้งลงคลองไปเลยค่ะ เพราะว่าเมนูเนี้ยมันทำให้คนเปลี่ยนไป ถ้าลูกค้าในร้านคุณกินเข้าไปนะคะ หางอาจจะโผล่เหมือนเพื่อนของฉัน นี่ค่ะ เงินสด